สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาลุยลาวกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกแค่ 1 วันลาวพัฒนาก็จะออกอีกแล้วเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นำเสนอลาวพัฒนาพ่อเซียงเงิดกับปู่พิษณุโลกเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางของทั้งสองท่านเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางพ่อเซียงเงิดกับปู่พิษณุโลกเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ขอกำลังแรงใจคือเก่าเด้อท่านผู้ชม ท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาพ่อเซียงเงิดเข้าอีกแล้วท่านผู้ชม พ่อเซียงเงิดเข้าสองสามงวดติดแล้วบ่แม่นติท่านผู้ชม ลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาพ่อเซียงเงิดเด่น 1 กับ 6 เจาะแตก เจาะแตกไปที่ 64 งวดที่ผ่านมาเลขออก 64 46 เนาะค่ะเนาะ โชคหมานกันไปท่านผู้ชม ลาวแตกเด้งบนล่าง เอาสำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟแต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะ ติดต่อแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 ขอสมุดได้ที่หลังไมค์นะคะ สำหรับงวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ จับตาเบิ่งของพ่อเซียงเงิดเด้อท่านผู้ชม ของพ่อเซียงเงิด เลขเด่นเลขจับคู่ ช่วงนี้เข้าดีเด้อท่านผู้ชม เข้าจักงวดติดแล้วเหรอท่านผู้ชม เข้าสามงวดติดแล้วดิ แม่นบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยจื่อบ่ได้ มันคำนวณหวยหลายไหมท่านผู้ชม มันลืม เด่นพ่อเซียงเงิดนะคะ เด่น 8 กับ 6 จับคู่ มี 68 61 63 64 พ่อเจาะแม่นเนาะท่านผู้ชม เลขเด่นตอนนี้เดินดีเด้อท่านผู้ชม พ่อเซียงงึด 10 คู่ บนล่างไปกลับด้วยนะคะ 63 64 81 83 84 13 14 และ 34 พ่อเซียงงึด ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 9/6 68 พ่อเซียงงึดเด่น 8 กับ 6 จับคู่ มี 68 61 63 64 81 83 84 13 14 และ 34 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของปู่พิษณุโลกท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลก ล่าสุดงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นเลขจับคู่เน้นเจาะไม่มานะคะ งวดนี้ท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลก เลขเด่นลาวพัฒนานะคะ เด่น 9 7 4 สามตัวมี 870 338 947 994 สองตัวบนมี 70 38 47 94 สองตัวล่าง 33 94 และ 38 นะคะ พ่อแม่พี่น้องเก็บเกี่ยวข้อมูลแต่ละเซียนแต่ละสำนักเด้อท่านผู้ชม เอาไปเทียบใส่กัน เทียบใส่กันหลายๆ ท่านท่านผู้ชม เลขมันชนกันตัวใด เลือกเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม เลือกเบิ่งเอา แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งยาแก้ปวดเนาะค่ะเนาะ ยาแก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขาเด้อค่ะเด้อ หรือยาสีฟัน หรือกาแฟ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับยาแก้ปวด ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชาเด้อท่านผู้ชม หนึ่งกระปุกบรรจุ 60 แคปซูลนะคะ กระปุกละ 450 บาท สำหรับตัวนี้ จะเป็นมะระขี้นกเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่เป็นไขมันเบาหวาน ความดันไขมันเบาหวาน ทานตัวนี้เด้อค่ะเด้อ บำรุงสายตา ลดความดัน ลดไขมัน ลดเบาหวาน ฟื้นฟูตับ ฟื้นฟูไต จะเป็นตัวนี้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการตามมือ ตามเท้า มือชาเท้าชาละท่านผู้ชม ตัวนี้ บรรเทาอาการมือชา ตาพร่ามัว มองไม่ชัด ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ หรือจะทานคู่กันได้เลยท่านผู้ชม สองกระปุก 900 บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ยาสีฟันท่านผู้ชม ยาสีฟัน สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเนาะค่ะเนาะ ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละ 190 บาท สองหลอดส่งฟรีเด้อท่านผู้ชม กาแฟสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส เขาชะงมช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึด กาแฟกล่องละ 260 บาท สองกล่อง 520 บาท ส่งฟรีนะคะ เอา พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจแอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณปู่พิษณุโลกแล้วกะพ่อเสียงเงิด ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ